และตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณเต๋าได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณเต๋า
ครับพี่เจครับ
ครับผมคุณเต๋าได้ยินเสียงผมชัดเจนไหม
ได้ยินครับพี่เจครับ
นะฮะแต่เสียงของคุณเต๋าเนี่ยดูมันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะตอนนี้คุณเต๋าใช้ small talk อยู่หรือเปล่า
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับ
รบกวนเอา small talk ออกก่อน
ได้ครับ
นะครับรบกวนนิดนึง
ฮัลโหลครับ
เสียงเนี่ยน่าจะดีกว่าเยอะเลย
ได้ยินใช่ไหมครับแจ็ค
ชัดเจนครับชัดเจนคุณเต๋าแต่คุณเต๋าต้องปิดเสียงรายการก่อนนะ
โอเคครับ
เพราะเดี๋ยวคุณเต๋าจะฟังรายการไปด้วยแล้วก็คุยกับผมไปด้วยเดี๋ยวจะงงเสียง
โอเคครับพี่แจ็ค
ปิดก่อนปิดก่อน
โอเคครับ
ปิดเรียบร้อย นั่น
แป๊บนึงครับ
<laughs>
โอเคเงียบแล้ว
เรียบร้อยนะ แล้วนี่ฟังกันอยู่กี่คนเนี่ยคุณเต๋า
โอเคครับ ก็อยู่กันประมาณ5 คน
ประมาณ5คนเดี๋ยวให้สมาชิกที่เหลือถ้าฟังกันอยู่นะ ฟังอีกห้องนึงหรือใส่หูฟังฟังเงียบๆไปก่อนนะ แล้วคุณเต๋าคุยกับผมไม่ต้องสนใจแชทไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเสียงตัวเองจะออกอากาศหรือเปล่านะคุยกับผมอย่างเดียวนะ
ได้ครับ ได้ครับ
จะได้มีสมาธิในการคุยกันคุณเต๋าตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ผมอยู่บางซื่อครับพี่
อยู่แถวบางซื่อ
ใช่ครับ
แล้วคุณเต๋ากับผมเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ดังเลยครับพี่แจ๊คครับ
นี่คือครั้งแรกที่เราได้คุยกัน
ใช่ครับพี่
ปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
จริงๆผมฟังสดนะครับ
ส่วนมากจะเป็นสด
แล้วก็ ย้อนหลังเนี่ยจะฟังแทบทุกคลิปเลย
แทบทุกคลิปเลยนะ
ใช่ครับ
โอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณเต๋าเดี๋ยวคุณเต๋าพยายามเสียงดังไว้นะครับ
ได้ครับ
คืนก่อนเกิดเหตุเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณน้าตอนนั้นเนี่ยคุณน้าไป ฮันนีมูนที่ภาคใต้เมื่อ16ปีที่แล้ว
ใช่ครับพี่
แล้วก็เจอเรื่องนี้มาคืนก่อนเกิดเหตุเป็นยังไงคุณเต๋าเชิญเลยครับ
โอเคครับก่อนอื่นเนี่ยผมขอแก้นิดนึงครับพี่
ครับ ครับ
ผมจะเรียกคุณน้าเนี่ยว่าเป็นพี่สาวแล้วกัน
ได้ครับ
นะครับเรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้น10 กว่าปีแล้วครับพี่
ครับ
ตัวละครเนี่ยก็มีเพียง2ตัวละครนะครับก็คือพี่สาวผมนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นพี่เขยที่เป็นฝรั่งนะครับ สองคนเนี่ยแต่งงานกันได้ประมาณ10 ถึง 15 วันเนี่ยครับแจ็ค
ครับ
ทั้งคู่เนี่ย ก็ได้วางแผนไปฮันนีมูนนะครับที่ภาคใต้ นะครับเป็นเวลา5 วัน 5 คืน
ครับ
พอถึงวันเดินทางเนี่ยครับทุกคนที่บ้านเนี่ยครับก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันมีเหตุเอะใจ หรือว่าต้องห้ามทั้งคู่ไม่ให้ไปนะครับ
ครับ
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่สาวผมเนี่ยเป็นคนที่สนิทกับคุณแม่มากนะครับ
อืม
เวลาเขาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะโทรคุยกันแทบทุกวันอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ โอเคพอเขาไปเนี่ยครับ ทั้งคู่เนี่ยก็ไปถึงภาคใต้เนี่ยครับ
อืม
ก็เช็คอินเข้าโรงแรมตามปกติเลยครับพี่แจ็ค
ครับ
ก็ทั้งคู่เนี่ยก็เที่ยวตามแผนที่วางไว้นะครับตั้งแต่แรกนะครับ
อืม
วันแรกเนี่ยครับ ทั้งคู่นะฮะ ก็ เที่ยวกันตามแผนใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ คืนแรกเนี่ยมันผ่านไปครับ แต่ว่าพอหัวเช้าวันที่สองเนี่ยครับ ทางพี่สาวผมเนี่ย โทรมาหาคุณแม่นะครับ
อืม
แล้วก็เล่าเรื่องแปลกๆให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่พี่สาวผมเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนะครับ ตอนที่ทั้งคู่กำลังจะเข้านอนเนี่ย อยู่ๆก็มีเหตุให้นอนไม่หลับครับพี่
อืม
ทีวีเปิดเองบ้างนะครับ
เฮ้ย
มีเสียงห้องข้างๆบ้างนะครับ แล้วก็เหมือนมีเสียง คนเนี่ยครับ เอาไม้ครับตีผนังห้องนะครับ
ครับ
จนทั้งคู่เนี่ยเริ่ม รำคาญเสียงพวกนี้นะครับ
อืม
ทีนี้พี่สาวผมเนี่ยก็เลยตัดความรำคาญก็เลยโทรเข้าไปข้างล่างนะครับให้เขา
ครับ
ขึ้นมาเคลียร์ให้หน่อยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม
จนเสียงพวกนี้มันก็เงียบไปนะครับ
ครับ
ทีนี้พี่สาวผมก็เล่าต่อว่าคือหลับไปได้สักพักใหญ่ๆเนี่ยครับตัวเขาเองเนี่ยก็ฝันว่า
อืม
เขาเนี่ยไปเดินอยู่ที่ชายหาดหาดหนึ่งนะครับ
ครับ
อยู่ๆเนี่ยก็มีคุณตาคุณยายนะครับคู่หนึ่ง เดินมาจากทางไหนไม่ทราบครับ
อืม
อยู่ๆเนี่ย คุณยายท่านเนี้ยก็มาจับที่ไหล่นะครับ แล้วคุณยายท่านเนี้ยก็พูดออกมาประโยคนึงครับพี่แจ็ค
อืม
คุณยายท่านเนี้ยพูดว่าอีหนูเอ้ยรีบออกจากที่นี่เถอะ
อ้าว
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ประโยคหนึ่งที่คือถ้าไม่เชื่อกูมึงจะเสียใจ
อืม
จากนั้นเนี่ยพี่สาวเนี่ยเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับ
ครับ
ตอนนั้นมองนาฬิกาน่าจะประมาณตี 3นะครับ
อา
ทีเนี้ย ทั้งคู่เนี่ย พี่สาวผมเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจก็คิดว่ามันเป็นแค่ความฝันนั่นนะครับ
อา ครับ
ทีนี้พอวันที่สองเนี่ยหลังจากที่เขาคุยกับคุณแม่เสร็จเนี่ย เขาก็ออกไปตามแผนที่เขาวางไว้นะครับ
อืม อืม
โดยที่ว่า ทางบ้านผมเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าวันที่สองเนี่ยเขาไปเที่ยวกันอะไรยังไงบ้างนะครับ
ครับ
แต่ตัดภาพมาวันที่สามครับพี่ คือวันที่สามเนี่ยข่าวมันดังมากครับพี่
อา
มันเกิดสึนามิที่ภาคใต้นะครับ
เฮ้ยช่วงนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
อาๆ
คือวันที่สามหลังจากที่เขาไปฮันนีมูนเนี่ย
อา
มันเกิดสึนามิเลยครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยทางบ้านผมเนี่ยพยายามติดต่อพี่สาวเนี่ยคือติดต่อไม่ได้เลยครับ
อืม อืม
คือทางบ้านเนี่ยก็ได้แต่ภาวนาให้เขาปลอดภัยนะครับทั้งคู่
ครับ ครับ
ทีนี้ครับ หลังจากที่เรานั่งรอข่าวตามข่าวนะครับ มันก็มีเสียงรถเนี่ยเข้ามาที่บ้านนะครับ
อืม
มันเป็นพี่สาวผมกับพี่เขยผมครับ
ครับ
ที่กลับมาที่บ้านนะครับ
เออ
ทีนี้ ทุกคนเนี่ยก็ดีใจนะครับก็เลยไม่ได้แบบถามเลยว่าทำไมถึงกลับมาก่อน
ครับ
ทำไมถึงเจอเหตุการณ์อะไรถึงกลับมาก่อนนะครับทุกคนก็ดีใจแต่ว่าพี่สาวผมเนี่ย เขาไม่รู้เลยครับว่าเกิดสึนามิที่ภาคใต้
อืม
พอเขามาถึงบ้านเนี่ยเขาก็เห็นข่าวใช่ไหมเขาก็ตกใจ
ครับ
ว่า ทำไมมันถึงเกิดเหตุแบบนี้นะครับ
อืม
ทีนี้พี่สาวผมเนี่ย ก็นั่งจับเข่าคุยกันเลยว่า ทำไมเขาถึงกลับมาก่อน
ครับ
คืนก่อนนะครับ ก่อนที่เขาจะกลับมาเนี่ย อยู่ๆนะครับ เขาต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าทีวีมันเปิดเองพี่แจ็ค
อืม อืม
มันเป็นเหมือนทีวีที่ต่อกับเครื่องเล่นดีวีดีสมัยก่อนนะครับถ้าเครื่องเล่นมันไม่เปิดเนี่ยมันจะเป็นทีวีซ่าๆครับ
ครับครับ อาๆ
แล้วมันจะดังมากเลยครับ ทีนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกันเลยพี่
ครับ
ทางพี่สาวผมเนี่ยก็ ให้พี่เขยเนี่ยไปชักปลั๊กออกนะครับเพื่อว่าเผื่อมันเกิดทีวีเก่าบ้างเกิดเหตุนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ
อืมอืม ครับ
ทีนี้เนี่ย พอเขาเริ่มเคลิ้มหลับไปเนี่ย
ครับ
อยู่ๆเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยเขาตื่นมา สิ่งที่เขาเจอเนี่ยเขาเจอพี่เขยเนี่ยครับกำลังเก็บเสื้อผ้า
อา
พร้อมกับโวยวายด้วยครับ คือพี่เขยเนี่ยเขา เป็นฝรั่งนะครับเขาพูดไทยไม่ได้
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขาโวยวายประมาณว่าเขาเจ็บตรงหลังมากเลย
อืม
เขาเจ็บที่หลังมากเลย พี่สาวผมเนี่ยก็ เดินขึ้นไปถกเสื้อดูนะครับว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงเจ็บนะครับ
ครับ
เนี่ยมันเป็นรอยของไม้เท้าอะครับพี่
หือ
มันเป็นรอยของไม้เท้าเหมือนไม้หวายอะครับ
อืม ครับ
คือทางพี่เขยเนี่ยเขาก็เล่าให้พี่สาวผมฟังว่า
อา
คือเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับ เขาเหมือนรู้สึกว่ามีคนเนี่ยมาตีที่กลางหลังเขา
อา
2 ครั้งนะครับ
ๆครับ
แต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
มีอายุมากเลยพี่
ครับ
แต่ผู้ชายคนนั้นน่ะตะโกนใส่หน้าเขาแต่เขาฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะก็เดินทะลุประตูออกไปเลยครับ
อืม
ทีนี้ แต่ตอนเนี้ยตอนที่พี่เขยเจอเนี่ยพี่สาวผมหลับอยู่นะ
ครับ
ทีนี้ตัดมาที่พี่สาวผมเนี่ยครับ เขาเนี่ยเล่าให้ฟังว่า เขาตื่นขึ้นมาเพราะว่าเขาได้ยินเสียงคุณยายท่านเดิมครับ
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยคุณยายเนี่ยพูดเหมือนโกรธครับอารมณ์ประมาณโกรธนะครับพี่
อืม อืม
ว่า กูบอกให้มึงออกไปจากที่นี่ได้แล้วถ้ามึงไม่เชื่อกูมึงจะเสียใจ
ครับ อืม
หลังจากนั้นเนี่ยพี่สาวผมเนี่ยก็ตื่นมาก็เจอกับ พี่เขยเนี่ยที่กำลังเก็บเสื้อผ้าเลยครับ
ครับ
แล้วทั้งคู่เนี่ยก็รีบกลับมา ทีนี้เนี่ยครับพอเขากลับมาเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยเขา ไม่มีแบตแล้วเขาไม่ได้ชาร์จเอาไว้
ครับ
ทุกคนเนี่ยที่บ้านก็เลยติดต่อเขาไม่ได้เลย
อืม
พอกลับมาเนี่ยครับ ก็ ใช้เวลาเดินทางจาก ใต้เนี่ยประมาณ9 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
อืม
พอกลับมาเนี่ยก็เลยรู้ข่าวว่าสึนามิเข้าพอดี
ครับ
ทีนี้ครับ ทุกคนก็เลยลงความเห็นกันว่า โอเคแหละมันเขาอาจจะยังไม่ถึงคาดอะไรประมาณนี้ครับ
อืมเออใช้คำว่ายังไม่ถึงคาดได้เลยนะ
ก็เลย เจอสิง ใช่ครับพี่
เออเออเออ
ก็เลยเจอตากับยายท่านเนี้ย
ครับ
คู่เนี้ย มาไล่ให้กลับ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับพี่
ครับ เออคือยังโชคดีที่เชื่อ คือถ้าตอนนั้นยัง
ใช่ใช่คือเขากลัวด้วยแหละพี่
เออถ้าตอนนั้นยังแบบเอ้ย ย้ายที่อยู่สมมุติเจอผีที่นี่บางคนจะเป็นอย่างนี้ว่าฉันมาพักที่นี่ฉันเจอผีที่นี่ฉันก็แค่ย้ายที่อยู่ย้ายที่พักใหม่ ถูกไหม
ใช่ครับ
ณตอนนั้นถ้าเขาสมมุติว่ายังดื้ออยู่ยัง ไม่คิดจะกลับ โอ้แน่นอนครับว่า โอ้โห ถ้าย้อนกลับไปนะเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันมีแต่ความสูญเสียเมื่อปี47ช่ว
ใช่ครับ ทุกคนที่บ้าน
งอืม
ก็คิดว่าทั้งสองเนี่ย
ครับ
คงติดอยู่ในนั้นนะครับ
อืมถูก
แต่หลังจากเกิดเหตุไปได้สัก ปีสองปีเนี่ยครับ
อืม
คือพี่สาวเนี่ยเขาลงไปเที่ยวอีก
ครับ
คือทีเนี้ย โรงแรมที่เขาพักอะพี่ มันเป็นคราบ น้ำทะเลครับสูงถึงด่านฟ้าเลยพี่
อืม ครับ
นั่นแหละครับคือถ้าอยู่ก็คงไม่รอด
อืม อ่ะถูกต้องโอ้โหตอนนั้น มันเสียหายเยอะฮะที่ทราบก็คือมิดหลังคา
ใช่พี่
ถ้าไหนที่มันอยู่ แบบพื้นที่ต่ำๆติดหาดอะไรพวกเนี้ย ราบเป็นหน้ากลองเลยนะฮะณตอนนั้นนะ
ครับ
อ่ะ
ประมาณนี้ครับพี่แจ็คเรื่องผมมันสั้นนิดนึง
โอเค ได้ฮะคุณเต๋าไม่เป็นไรจะสั้นจะยาวได้หมดเลยถือว่าเรื่องเนี้ยยังโชคดีที่ถูกเตือนเดี๋ยวนะแล้วคุณยายคนแก่คนนั้นคนที่มาเตือนน่ะ คิดว่าเขาเป็นใครอะครับ
ถ้าถามผมนะผมมีความเชื่อผมคิดว่าน่าจะเป็น
อืม
ตายายครับตายายตาม ศาลที่เขาตั้งศาลตายายอะพี่
อ๋อคือหมายถึงว่าอาจจะเป็นตายายที่อยู่ตามสถานที่นั้น
ใช่ใช่ครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ พี่สาวคนนี้ในช่วงชีวิตไหนคือไม่ใช่ญาติ
ไม่คงไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่ใช่บรรพบุรุษ
ใช่ครับ
โอ้เป็นเจ้าที่เจ้าทางประมาณนั้นนะ อู้โชคดีจังเลย
ใช่ครับ อาจจะยังไม่ถึงฆาตจริงๆอะครับพี่ผมว่า
เออ ผมว่านะ แค่คิดเองอะถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นน่ะผมว่าจริงๆแล้วอะตายายอะอาจจะไปเตือนหลายๆคน ที่อยู่ตรงนั้น
ผมก็คิดแบบนั้นนะพี่
เนาะ แต่อาจจะไม่มีใคร
แต่บางคนเขาไม่เชื่อไงครับ
เชื่อหรือบางทีไปเจอต่างชาติอะ <laughs> เจอฝรั่ง
ครับ
ตายายจะไปสปีกกับเขายังไงล่ะถูกไหมฮะ
ผมยังขำพี่เขยผมเลยนะเขาบอกว่าเขาฟังไม่ออก
เออ เออ เออเออ ฟังไม่ออกก็เลย
คือคุณตาอาจจะมาบอกให้ออกไปก็ได้แต่ว่าเขาฟังไม่ออก
นะครับก็เลยใช้วิธีการตีแทนได้รู้เลยว่าเนี่ยไปซะ
ใช่ใช่ ประมาณนั้นผมคิดว่าน่าจะไปเลยแหละ
เออ ครับผมนะฮะได้ครับคุณเต๋านั่นคือเรื่องราวคืนก่อนเกิดเหตุนะ
ครับพี่
โอเคขอบคุณมากๆครับคุณเต๋าที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับ
ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ